ดนตรีสมัยคลาสสิก ประวัติความเป็นมา ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 18 มาจนถึงช่วงต้นของคริสตศตวรรษที่ 19 นับได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนส่วนใหญ่ในยุโรปมีความตื่นตัวในเรื่องประชาธิปไตย เหตุการณ์ที่ได้กระตุ้นเรื่องนี้เป็นอย่างมากก็คือ การปฏิวัติครั้งใหญ่ในฝรั่งเศส ซึ่งเริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช 1879 การรบครั้งสำคัญในสมัยนี้คือ สงครามเจ็ดปี สงครามฝรั่งเศสและอินเดีย ในอเมริกาเกิดสงครามระหว่างอังกฤษและอาณานิคมอเมริกัน ซึ่งนำไปสู่การประกาศอิสรภาพของอเมริกันในปีคริสตศักราช 1776 และสงครามนโปเลียนในยุโรป ซึ่งเป็นผลให้เกิดคองเกรสแห่งเวียนนาในปีคริสตศักราช 1814 สมัยนี้ในทางปรัชญาเรียกว่ายุคแห่งเหตุผล Age of Reason หลังการตายของ J.S. บาคในปีคริสตศักราช 1750 ก็ไม่มีผู้ประสบความสำเร็จในรูปแบบของดนตรีแบบบาโรกอีก มีการเริ่มของ The High Classical Era ในปีคริสตศักราช 1780 เราเรียกช่วงเวลาหลังการตายของ J.S. บาคว่า The Early Classical Period ดนตรีในสมัยบาโรกนั้นมีรูปพรรณที่ยุ่งยากซับซ้อน ส่วนดนตรีในสมัยคลาสสิกมีลักษณะเฉพาะคือ มีโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้น การค้นหาความอิสระในด้านวิชาการเป็นหลักสำคัญที่ทำให้เกิดสมัยใหม่นี้ ลักษณะของดนตรีในสมัยคลาสสิกที่เปลี่ยนไปจากสมัยบาโรกที่เห็นได้ชัดคือ การไม่นิยมการสอดประสานของทำนองที่เรียกว่าเคาน์เตอร์พอยต์ หันมานิยมการเน้นทำนองหลักเพียงทำนองเดียว โดยมีแนวเสียงอื่นประสานทำให้ทำนองไพเราะขึ้น คือการใส่เสียงประสาน ลักษณะของบาสโซคอนตินูโอเลิกใช้ไปพร้อมๆกับการสร้างสรรค์แบบอิมโพรไวเซชัน ผู้ประพันธ์นิยมเขียนโน้ตทุกแนวไว้ ไม่มีการปล่อยว่างให้ผู้บรรเลงแต่งเติมเอง ลักษณะของบทเพลงก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ศูนย์กลางของสมัยคลาสสิกตอนต้นคือเมืองแมนฮีมและกรุงเวียนนา โรงเรียนแมนฮีมจัดตั้งขึ้นโดยโจฮันน์ สตามิต ซึ่งเป็นนักไวโอลินและเป็นผู้ควบคุมคอนเสิร์ตของดิแมนฮีมออเคสตรา เขาเป็นผู้พัฒนาสไตล์ใหม่ของการประพันธ์ดนตรี และการเรียบเรียงสำหรับวงออเคสตรา และยังพัฒนา The Sonata Principale in the First Movement of Symphony Second Theme of Stamitz ตรงกันข้ามกับ The First Theme ซึ่ง dramatic striking หรือ incisive เขามักเพิ่มการแสดงออกที่เป็นท่วงทำนองเพลงนำไปสู่บทเพลงซิมโฟนี การเปลี่ยนความดังค่อย ฉับพลันในช่วงสั้นๆ ได้รับการแสดงครั้งแรกโดยแมนไฮม์ออเคสตรา เขายังขยายมูฟเมนต์ Theme of Symphony จากเร็วช้าเร็วเป็นเร็วช้ามิเนตเร็ว มิเนตคือ ดนตรีบรรเลงการเต้นรำคู่ในจังหวะช้าสามจังหวะ ใช้ครั้งแรกโดย จี เอมมอนส์ แบบแผนนี้กลายเป็นมาตรฐานในซิมโฟนีและสตริงควอเต็ต สมัยคลาสสิกนี้จัดได้ว่าเป็นสมัยที่มีการสร้างกฎเกณฑ์ในทุกๆ รูปแบบที่เกี่ยวกับการประพันธ์เพลง ซึ่งในสมัยต่อๆ มาได้นำรูปแบบในสมัยนี้มาใช้ และพัฒนาให้ลึกซึ้งหรือแปรเปลี่ยนไป เพลงในสมัยนี้เป็นดนตรีบริสุทธิ์ส่วนใหญ่ กล่าวคือ เพลงที่ประพันธ์ขึ้นมาเป็นเพลงซึ่งแสดงออกถึงลักษณะของดนตรีแท้ๆ มิได้มีลักษณะเป็นเพลงเพื่อบรรยายถึงเหตุการณ์หรือเรื่องราวใดๆ ซึ่งเป็นลักษณะที่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีการใส่หรือแสดงอารมณ์ของผู้ประพันธ์ลงในบทเพลงมากนัก ลักษณะของเสียงที่ดังค่อย ค่อยๆ ดัง และค่อยๆ เบาลง ดนตรีสไตล์เบาๆ และสง่างามของโรโคโค่ ซึ่งตรงข้ามกับสไตล์ที่เคร่งเครียดในสมัยบาโรก โดยปกติมันเป็น lightly accompanied pleasing music ด้วย phrasing ที่สมดุลกัน เจ. ซี. บาค ซามาร์ตินี ฮีส เพอร์โกลิซี การ์แลนด์ เหมือนกับโรโคโค่ ในแนวคิดของ Heavy Ornamentation แต่ต่างกันตรงที่ลักษณะดนตรีมีโครงสร้าง และประโยคเพลงที่มีรูปแบบแผน และรูปแบบที่มีความอ่อนไหวง่าย พยายามแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริงและเป็นธรรมชาติ แทรกความโรแมนติกของศตวรรษที่ 19 เข้าไป จุดหมายเพื่อแสดงความเป็นตัวของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งดนตรีของ ซี. พี. บาคและ ดับเบิลยู. เอฟ. บาคด้วย ความหมายของคำว่า คลาสสิกซิซึม คำว่าคลาสสิกในทางดนตรีนั้น มีความหมายไปในทางเดียวกันกับความหมายของอุดมคติของลัทธิอโพโลเนียนในสมัยของกรีกโบราณ โดยจะมีความหมายที่มีแนวคิดเป็นไปในลักษณะความนึกถึงแต่สิ่งที่เป็นภายนอกกาย สภาพการเหนี่ยวรั้งทางอารมณ์ ความแจ่มแจ้งในเรื่องของรูปแบบ และการผูกติดอยู่กับหลักโครงสร้างอย่างใดอย่างหนึ่ง อุดมคติทางคลาสสิกในทางดนตรีนั้นมิได้จำกัดอยู่แต่ในช่วงตอนปลายของศตวรรษที่ 18 เท่านั้น อุดมคติทางคลาสสิกดังกล่าวยังเคยมีปรากฏมาก่อนในช่วงสมัยอาร์สอันติควา และเกิดขึ้นให้พบเห็นอีกในบางส่วนของงานประพันธ์การดนตรีในศตวรรษที่ 20 พวกคลาสสิกนิยม ก็มีในดนตรีในช่วงตอนปลายๆของสมัยบาโรก ซึ่งเป็นดนตรีสไตล์ของบาคและของฮันเดล ในช่วงของความเป็นคลาสสิกนิยมนั้นมีสองช่วงคือ ในตอนต้นและตอนปลายของศตวรรษที่ 18 และในช่วงตอนปลายของศตวรรษที่ 18 มักจะเรียกกันโดยทั่วๆไปว่าเป็นสมัยเวียนนิสคลาสสิก เพื่อให้ง่ายต่อการระบุความแตกต่างระหว่างคลาสสิกตอนต้นและตอนปลายนั่นเอง และที่เรียกว่าเป็นสมัยเวียนนิสคลาสสิก ก็เพราะเหตุว่าช่วงเวลานั้นกรุงเวียนนาของออสเตรียถูกถือว่าเป็นเมืองศูนย์กลางหลักของดนตรีในสมัยนั้น ลักษณะทั่วๆไปของการดนตรีในสมัยคลาสสิก โดยทั่วไปแล้ว ดนตรีคลาสสิกสามารถตีความหมายออกมาได้คือ มองออกจากตัว แสดงถึงการเหนี่ยวรั้งจิตใจทางอารมณ์ สละสลวย การขัดเกลาให้งดงามไพเราะ และสัมผัสที่ไม่ต้องการความลึกล้ำนัก นอกจากความหมายดังกล่าวแล้ว คลาสสิกยังมีความหมายที่อาจกล่าวไปในเรื่องของประมวลผลงานก็ได้ กล่าวคือ ผลงานทางดนตรี บทบรรเลงที่เห็นได้ชัดว่ามีมากขึ้นกว่าผลงานทางประพันธ์โอเปร่าและฟอร์มอื่นๆ สรุปลักษณะสำคัญของดนตรีสมัยคลาสสิก 1. ฟอร์ม หรือคีตลักษณ์ เป็นโครงสร้างที่ชัดเจนแน่นอน และยึดถือปฏิบัติมาเป็นธรรมเนียมนิยมอย่างเคร่งครัด เห็นได้จากฟอร์มโซนาต้าที่เกิดขึ้นในสมัยคลาสสิก 2. สไตล์ทำนอง ได้มีการพัฒนาทำนองชนิดใหม่ขึ้น มีลักษณะที่เป็นตัวของตัวเอง และรัดกุมกระทัดรัดมากขึ้น มีความแจ่มแจ้ง และความเรียบง่าย ซึ่งมักจะทำตามกันมา สไตล์ทำนองลักษณะนี้ได้เข้ามาแทนที่ทำนองที่มีลักษณะยาว ซึ่งมีสไตล์ใช้กลุ่มจังหวะตัวโน้ตในการสร้างทำนอง ซึ่งนิยมกันมาก่อนในสมัยบาโรก ในดนตรีแบบโพลีโฟนี 3. สไตล์แบบโฮโมโฟนิก ความสำคัญอันใหม่ที่เกิดขึ้น แนวทำนองพิเศษในการประกอบทำนองหลัก ก็คือลักษณะพื้นผิวที่ได้รับความนิยมมากกว่าสไตล์พื้นผิวแบบโพลีโฟนีเดิม ซึ่งพิเศษของลักษณะดังกล่าวนั่นก็คือ Oberti Bass ซึ่งก็คือลักษณะการบรรเลงคอร์ดประกอบแบบ Broken Chord ชนิดพิเศษ 4. ในด้านการประสานเสียงนั้น การประสานเสียงของดนตรีสมัยนี้ซับซ้อน น้อยกว่าการประสานเสียงของดนตรีสมัยบาโรก ได้มีการใช้ไตรแอคคอร์ด ซึ่งหมายถึงคอร์ดโทนิก ดอมินันต์ และซับโดมินันต์มากยิ่งขึ้น และประสานเสียงแบบเดียโทนิก ได้รับความนิยมมากกว่าการประสานเสียงแบบโครมาติก 5. เคาน์เตอร์พอยต์ ในสมัยคลาสสิกยังคงมีการใช้อยู่ โดยเฉพาะในท่อนพัฒนาของฟอร์มโซนาต้าในท่อนใหญ่ การประพันธ์ดนตรีที่ใช้ฟอร์มทางเคาน์เตอร์พอยต์ ซึ่งเป็นฟอร์มที่มีวัตถุดิบสำคัญโดยทั่วๆไปจะไม่มีอีกแล้วในสมัยนี้ 6. การใช้ความดังเบา ได้มีการนำเอาเอฟเฟกต์ของความดังเบามาใช้สร้างเป็นองค์ประกอบของดนตรี ดังเห็นได้จากงานประพันธ์ของนักประพันธ์หลายๆคน ซึ่งความดังเบานั้นมีทั้งการทำเอฟเฟกต์จากเบาแล้วค่อยเพิ่มความดังขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าเครสเซนโด และจากดังแล้วก็ค่อยๆลงจนเบาเรียกว่า ดิมินูเอนโด ประวัติผู้ประพันธ์เพลง 1. คริสโตฟ วิลลิบาร์ด กุด เกิดเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม คริสตศักราช 1714 ที่เมืองอีลาสบาร์ก ใกล้กับเมืองไวเดนแวง ถึงแก่กรรมที่กรุงเวียนนา วันที่ 15 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1787 เขาเกิดในบาวาเรีย ฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดิล ผู้ประพันธ์เพลงยิ่งใหญ่ เกิดที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งชื่อโลเลา อยู่ในภาคใต้ของออสเตรีย เมื่อวันที่ 1 เมษายน คริสตศักราช 1732 ถึงแก่กรรมที่กรุงเวียนนาเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม คริสตศักราช 1809 3. โมซาร์ท ผู้ประพันธ์เพลงที่ยิ่งใหญ่อีกผู้หนึ่งในสมัยคลาสสิก เป็นชาวออสเตรีย กำเนิดในครอบครัวนักดนตรี เมืองชาบอร์ เกิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม คริสตศักราช 1756 ถึงแก่กรรมที่เวียนนา วันที่ 5 ธันวาคม คริสตศักราช 1791 และมีชื่อเสียงในงานประพันธ์ดนตรีประเภทซิมโฟนีแชมเบอร์มิวสิกและโอเปร่า 4. เบโธเฟน ผู้ประพันธ์เพลงชาวเยอรมันผู้ยิ่งใหญ่ในโลกของดนตรีตะวันตก เกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม คริสตศักราช 1770 ที่กรุงบอน เป็นผู้นำดนตรีในรูปแบบใหม่จากสมัยคลาสสิกมาสู่สมัยโรแมนติก และมีชื่อเสียงในงานประพันธ์ดนตรีประเภทซิมโฟนีแชมเบอร์มิวสิก ดนตรีสำหรับเปียโน แมส โอเปร่า และออราทอริโอ